ไม่ได้อยากได้ skin จะล้างตู้จริงเหรอทุกคนแล้วคูปองเราพอป่าวะ เชี่ยคูปองไม่พอ ชิบหายละ ทีละสองก่อน ถามจริง GM อีโมจิอีกแล้วตรงนี้อะ ล้างตู้ คูปองไม่พอต้องไปเติมเพิ่ม เดี๋ยวมาแป๊บนึง หัวร้อนเลยมาทุกคนเราเติมเพิ่มกันแล้วที่กระซิบไม่ใช่นะกลัวแฟนได้ยินยังไม่รู้ว่าเราเติม เฮ้ย1 ใน 2คิดว่าช่องไหนกัน มันจะล้างตู้อะไรขนาดนั้นว่า skin นี้เนี่ย ข้างล่างไป skin
Nope.
สุดยอดเลยครับต้องดีใจไหม
本来の自分を見つけよう。